บรรยากาศครับพี่น้อง นี่ได
ตำป่นนะคะ
แม่ครัวคนสวย
<laughs> ตำป่นค่ะ
ปนหยังเอ่ย
ตำป่นปลาทูใส่มะเขือค่ะ
อ๋อ ให้พ่อใหญ่บ่ตำ
แม่นค่ะ
อย่าให้อย่าให้ ไอ้มากเราเห็นตอนตำหลาย
แม่น
เราสิหาว่าเรา
รุนแรง
รุนแรง ปลาเนี่ยก็ปลา
ตำแดกหรือเปล่า
ฮะ
เออระวังเด้อกระเด็นจะตาย
ต้องพี่ก็อิหยังเนี่ย
ลวกผักค่ะ
ลวกผัก
ลวกผัก
ขออนุญาตได้ยินแต่เสียงนะครับพี่น้อง
แม่น
เห็น เห็นพ่อใหญ่ตำแน่หน่อยนึง อ่า ใส่ปลาทูมาให้แล้ว
มา
นะ คือสิแซ่บน้อ
เว้ย
ซุปมะเขือ
ลวกผัก
ลวกผัก
ถ้าว่าต้องละเอียดแห้งเนาะค่ะ
จิ้มแจ่ว
มันไม่แซ่บมันจะไม่โคโลคะเล
มันไม่ได้ยำ ขยันมันลงคลิปลงโพสต์เด้อพี่น้องเด้อ ขยันมีปฏิสัมพันธ์ คอมเมนต์ สร้างสรรค์เนาะ ให้กำลังใจกัน
พอแล้ว มันถูกกันได้เลยค่ะ
เป็นครีเอเตอร์ต้องให้กำลังใจกัน
วันนี้มีผักหลากหลายเด้อพี่น้อง
อืม
วันนี้เรามีผักหลากหลาย
นี่อย่างแน่
พอแล้วค่ะ
อ่ะ
แล้วก็
หา หาตำแหน่งหาทิศทาง
ว่า ฟังในกับฟังข่าวสารไปนั่นพี่น้อง พอละค่ะว่าต้องละเอียดไร
อืม
ขอชิมนิดนึง อืมหน่วยเลย
อืม
ถือพอปังงัง คนโคตรบ่
พอดี ชิมยัง
เอาใส่ตอนอันใส่อันน้ำไปสักหน่อยก่อน
อืม มันข้นแห้งบ่
อืมเอากินกับข้าวเจ้า
อืม
ให้พอครัวชิมค่ะ
ว้าว
ที่เติมน้ำปลาให้เด้อ
เป็นโอกาสของเราแล้วพี่น้อง
ใส่น้ำปลาลงไป
อืม อืม
เป็นยังไง กินแล้วก็บอกกับปากนะคะว่าไม่ว่าซิมซลือซลือค่ะ
บ่นัวพี่น้อง
บ่รู้ว่าบอกใส่น้ำปลานะหนึ่งสองสาม
อืม โอเค
บนหัวใครว่าค่ะ
คือสีนัวแล้วบัดนี้
นั่นเป็น